ครับสวัสดีนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Dead by Daylight Mobile นะครับกับ ด็อกเตอร์ออคโตอ็อคโทมัสนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Doc Ock นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นด็อกเตอร์นะครับ ก็มาจากสถานบำบัดแห่งหนึ่งโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งนะครับผมเพื่อมาแจกประจุไฟให้กับ พี่น้องประชาชน เซอร์ทุกๆคนนะครับผม ก็ชาวสายหมอกทุกๆท่านนะครับจะได้รับพลังงานนี้จากโยทันฮานนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น ด็อกเตอร์นะครับก็ perk ที่ใส่มาก็เป็น perk ล็อกเครื่องซะส่วนใหญ่นะครับมี perk ของ The Hack ด้วยนะครับเกี่ยวกับโทเทมไฟ นั่นแหละมีเครื่องระเบิดแต่ผมไม่มั่นใจนะครับผมมั่นใจหลังเนินมากกว่า เชื่อไหมว่าหลังเนิน บึ้มไปดิกรีดกราดกรีดกราดนึกว่าพี่โอ้ยสาดแสง อุ้ยไฟฉายเอ้ยไฟฉายเอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยกรีดกราดกันใหญ่โตเลยคิดว่าผมเป็นดาราเกาหลีหรือไงฮะ แค่ผมปรากฏตัวก็กรี๊ดกันทีเดียวกรี๊ดกันใหญ่เลยนะ โอเคเมื่อกี้นี้มีไฟฉายเอ้ยทำไมผมทืบเครื่องไม่ได้วะ งงตัวเองไปดีกว่า ยินเลยจ้าเมื่อกี้นี้ใครสาดแสงพี่นะ <laughs> เดี๋ยวพี่ให้ไฟเพิ่ม <laughs> ไฟน้องอะถ่านหมดหรือยังเดี๋ยวเอาไฟฟ้าพี่ไปแทน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า หาตัวกันนะครับผม ก็ยังไง ละอุ้ยไม่ทันพลาดนี้ผมพลาดหันไม่ทัน <laughs> บอดไปนั่นน่ะ สาดแสงส่องไฟเก่งนั่นเราอะ <laughs> ส่องไฟเก่งเขาเด็ดมาเร็วต้องมารับยากับด็อกเตอร์แล้วนะเดี๋ยวหมอจัดยาให้ โอเคเขาเด็ดนะ กรีดกราดกันเลยทีเดียวตรัดเกี่ยวไอ้บอดอีกแล้วโอ้ ไม่น่าพลาดเลย พลาดกับเรื่องง่ายๆหมอทำไมนี่พี่เป็นด็อกเตอร์นะ หมอยัง คุณวุฒิยังน้อยอ่ะ ทำไมต้องมาแยงตาหมอด้วยล่ะ หมอแสบตารู้เปล่า <laughs> เขาเด็ดมาเร็ว โอเค รับยาจากโยธันฮานหน่อยเร็ว ข้าจะมอบพลังนี้ให้แก่ข้าเอ้ยข้าจะมอบพลังนี้ให้แก่เจ้า เจ้าเขาเด็ดเอ๋ย จงรับยาจากด็อกออกสักดีๆมันเกี่ยวอะไรก็เนี่ย <laughs> โอเคโยธันฮานนั่นมันทอไม่ใช่ ไอ้จุกขยะเนี่ยผมโคตรเบื่อเลยจุกถังขยะ เนี่ย พวกจุกแถวเนี้ย ตรงนี้แหละบริเวณเนี้ย มันเป็นสำหรับพวกสายจุกอะ เรียกจุกขยะ พวกเทพมาเล่นกันตรงเนี้ย พวกแบบว่ารู้มากอะพวกรู้มากก็จะเล่นกันตรงนี้ ทำให้เราเสียเวลากับมันวิ่งวนอยู่รอบถังขยะเนี่ย เรียกจุกขยะ <laughs> จริงๆตรงนี้เขาเรียกจุกขยะ เป็นจุด เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดที่นักเล่นชอบมาจุกกันนะ ไม้ก็ไม่ยอมเป จุกขยะไงพกจุกขยะ นั่นแหละไม่ยอมเปไม้ด้วยรู้มากไอ้นี่รู้มากคอเด็ด โอเคเปแล้วก็ ทืบไม้ไปก่อน จะได้ไม่ต้องระแวงตรงนี้ <laughs> จุกขยะไม่ทันมันชอบจุกขยะตรงนี้ โดนซะมั่งโดนซะมั่งจุกขยะเรารู้มากนี่มันขึ้นตะขอ มารับยาจากช่อง3ก่อนเร็ว เดี๋ยวหมอจัดให้พิเศษเลยสำหรับบุคคลดีเด่น คอเด็ดมาเร็วนะครับ ตามหาต่อนะครับผมไม่รีรอนะครับ เมื่อน้องคอเด็ดขึ้นขอแล้วก็ ด็อกออกก็ทำการแจกประจุไฟต่อนะครับ เห็นนะอันนั้นเนี่ยมีเสียงระเบิดแสดงว่ามีเพื่อน เจ้ามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหม จงรับพลังงานจากข้าพลังงานแห่งโยทันฮาน ลอรี่นะครับลอรี่มีไฟฉายด้วยนะรู้สึกน่าจะมีไฟฉายด้วย น่าจะพวกเดียวกันน่ะดูแล้วดูทรงแล้วอ่ะลอรี่กับคอเดตอ่ะพกไฟฉายมาคู่กันเลย ตรงนี้ก็จุกเด็กกับพี่อีก ผมเสียเวลากับมันเยอะแล้วนั่นเนี่ย <laughs> ต้องรีบเคลียร์ตัวใดตัวหนึ่งไม่งั้นถ้าสองตัวนี้มันชุบกันเสร็จอ่ะ มันจะแย่นะครับแย่กับผมอ่ะ ผมจะไล่ยาก ต้องแบบต้องติดสักตัวหนึ่งอ่ะให้เพื่อนเขาหงอยไปตัวก่อน ว่าไงจ้าจะโดดหน้าต่างแล้วโดนช็อตชะงักเลยอ่ะ เห็นไหมครับว่า ท่าของด็อกเตอร์นะครับ skill ของเขาทำให้ ผู้รอดชีวิตชะงักหรือชะลอการเล่นลง ทำอะไรแบบว่าติดติดขัดขัดนะครับ หมดประสิทธิภาพไร้สมรรถภาพนะ ทำให้เกิดการติดขัดในการเล่น โอ้ยกระตุกกระตุก นี่ผมปรับกราฟิกสูงนะเนี่ยมันเลยทำให้กระตุก เดี๋ยวตามหาต่อนะครับไม่เอาหน่อยไง จ้าเอ๋ว่าไงจ้า ประเด็นอีกตัว ลุ่มหลอนไม่ไปหลอนไม่ไป <laughs> โยเอาวิ่งติดวิ่งติด วิ่งติดทำไงวิ่งติดยังไงโดนซะ โอเคนะครับก็ เอาไปขึ้นเสาครับผม ตอนนี้เขาไปช่วยกันได้แล้ว ใช่ครับเรารีบไปช่วยเขาเด็ดแล้วนะครับเดี๋ยวไปตามต่อนะ รีบปิดบัญชีซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแย่เหตุเกมมาแย่เลย บึ้ม ช็อตตามหาต่อนะ เนี่ยผมแปลกใจว่าผมทืบเครื่องไม่ได้หรือมันมี perk เกี่ยวกับ perk ว่า มันล็อกเครื่องอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องทืบอะไร หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ผมเอา perk ล็อกเครื่องมา3เลย <laughs> โหดจัดรัสเซีย ไซบีเรียเด็กออก <laughs> ไซบีเรียเล็กด็อกออก โอเคเขาเด็ดมาเร็วนะครับก็ไปเร็วๆนะครับก็ขึ้นเสาเร็วๆด้วย พยายาม เคลียร์ตัวแบบว่า จุกเก่งๆก่อนนะครับจะได้สบายเราตอนเลท โอเค โอ้ยตกไหน frame rate ตกนะครับปรับภาพกราฟิกสูงนะฮะ บึ้มเรียบร้อย ติดผมไปเรียบร้อยครับว่าติด โอเคไล่จี้ต่อนะครับแจก ประจุไฟฟ้า ให้เขาแบบ วิ่งวิ่งชะงักกันไป โอเคเขาเด็ดมาเร็ว ว่าไงจ๊ะวืดหลายรอบมากเลยเนี่ยผม นะไปต่อเฮ้ยหลอน <laughs> อย่าทำตาเหลือกใส่พี่สิโอ้โหตายแล้ว วิ่งตาเหลือกเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> ตกใจสัตว์กูกลัว <laughs> โอ้เกือบตกใจแบบตกใจนิดนึงอะนะ นึกว่ามันมาหลอกหลอนวิ่งงอนใส่ตาเหลือกใส่ ลอรี่ว่าไงสาดแสงไหมโอเคไม่ส่องไฟไปต่อ จุกตรงนี้เหมือนกันครับตรงนี้เป็นจุดจุกอีกจุดหนึ่งนะครับที่เล่นยาก ถ้าเราเสียเวลากับตรงนี้ก็จะเสียเวลาไปไล่คนอื่นนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยอมเสียเวลาเพื่อจะเอาลอรี่ <laughs> โอเคลอรี่นะครับ มาน่าจะมาตี้มาเป็นเพื่อนกับคอเด็ดเมื่อกี้นะ มีไฟฉายมาคู่เลย ว่าไงจ๊ะ รับพลังงานจากโยธนานแล้วรับยาช่องสามเลย ไม่รอดครับไม่รอดชะงักไปดิจะโดดไม้เมื่อกี้เนี่ยไม่ทันแล้วล่ะ โดนชะงักไปก่อน โอเคเอาไปแฝนนะครับผม ตัวแสบทั้งหลายต้องอยู่บนตะขอนะฮะ มันนอนอยู่กับพื้นก็ลำบากอยู่ ต้องขึ้นขอถึงจะเป็นการให้เกียรตินะครับ <laughs> รับยาช่องสามนะครับโอเค ต้องบำบัดกันหน่อยครับพวกนี้ สภาพจิตคงวิปริตอะพวกนี้จริงๆ เลยต้องแจกประจุไฟเพิ่มนะ ยินเลยจ้ะ อะไรไหนกรีดการ์ด พี่รอขนาดนั้นเชียว พี่รอมากเลยอะโอ้โหพี่รอจังเลย นึกว่าหนุ่มเกาหลีนี่มันติ่งนี่นะเขาเด็ดเป็นติ่งเกาหลีนะผม กรีดใหญ่เลย เอาให้ขอ ชิบหายขอหายลืม <laughs> แล้วขอหายไปแล้ว โอเคลอรี่นะครับต่อ นี่มันแสบจริงๆนะเนี่ย จุ๊บเลยเฟไม้แล้วโอเคไม่ไหว ลอรี่บอกกูไม่ไหวแล้วประสาทหลอนไปโทษทีนะครับข้อความเข้า <laughs> ลายเด้งนะครับลายเด้งลายเด้งขอตามลอรี่ก่อน อยู่ไหนอะ เสียเวลาจริงๆเลยเนี่ย เครื่องจะครบปั่นจะปั่นครบอยู่แล้ว ผมพลาดเองโดนไปหนึ่งไม้ <laughs> อยู่ไหนจ้าลอรี่ ประสาทหลอนกันไปสิ เมื่อเจอกับพี่นะพี่แจกพลังงานของโยธันฮานให้แก่เจ้า เอาคอเด็ดไป เฝ้าเสาไว้ก่อน เอาคอเด็ดไปเฝ้าเสาก่อน โอเคนะครับผม ยังไง ข้อความเข้านะครับผมขออภัยด้วย อยู่ในหน้าอยู่ในหน้า เบื้อง อยู่แถวนี้เหรออยู่ไหนนั่นเนี่ยต้องตามหาอีก หาตัวไม่เจอแล้วเนี่ยตอนนี้มันแอบเนียนเหลือเกินเนี่ย อยู่ไหนนะ มันปลดโทเทมไฟผมอะโอ้โหลอรี่ใจร้ายจัง เขาปลดโทเทมไฟผมไปแล้ว โอ้โหประตูก็เปิดอีกปั่นเครื่องครบซะด้วยไอ้นี่ไงคอเด็ดตัวแสบ คอเด็ดสายเขียวตัวแสบ ปั่นไฟอย่างเดียวเลยนะไม่ช่วยเพื่อนนะแต่ส่วนลอรี่นี่มันช่วยเพื่อนแต่มัน ไปปลดโทเทมไฟผมนะ ปัญหาคือผมระแวงเนี่ยว่ามันจะไปเปิดประตู แล้ว มันมีประตูทั้งหลุมเนี่ยหลุมผมก็ไม่เห็น ประตูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> ลอรี่หลุดไม่เป็นไรนะถ้าลอรี่หลุดก็ยังมีคอเด็ดเหลืออยู่ ลอรี่อยู่ไหนวะขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทัน ขอให้ทันด้วยเถอะขอให้ทันด้วย ไม่ใช่ละพลาดแล้วโอ้ผมพลาดหนักๆเลยนะ ผมพลาดแล้วสิ โอ้ผมพลาดแล้วครับ ขออภัยว่า ตามลอรี่ไม่ทัน อยู่ที่ว่าเขาจะช่วยเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหนีโอ้หนีสงสัยหนี โอ้ไม่เอาอ่ะไม่ช่วยเพื่อนว่ะบอกไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว พอเด็ดมันดื้อนะครับไม่ยอมรับยาจากผมนะ ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังด้วยครับผม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วบอกคอเด็ดกูไปแล้ว ส่วน ไม่ใช่ ลอรี่ไปแล้วส่วนคอเด็ดนอนรออยู่นะครับผม รอรับยาจากผมอยู่นะ เดี๋ยวผมหาตัวกันนะครับคือตอนนี้ผมหาไม่เจอ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ เนี่ยแบบคอเด็ดมัน โอ้เสียดายว่ะไอ้ลอรี่มันเสียดายว่ะ ทำไมหลุดไปได้อะ พวกไม่อยู่แล้วพวกบอกไปแล้ว ทิ้งให้ลอรี่ปั่นไฟเสร็จคนเดียวปุ๊บแต่ก็ไม่ได้ออกคนปั่นไฟอ่ะมักจะไม่ได้ออก คนที่ไม่ได้ปั่นอ่ะ มักจะออก อันนี้สังเกตไหมโอเครับพลังงานจากโยทันฮานก่อน นี่ ดูดิเป็นไงรับยาเป็นไงบ้างคุณหมอคอเด็ด อุ้ยควันออกปากเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับคลิปนี้เสียดายนะ